ครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้อง พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เพื่อนทุกคนนะครับ พบกับผมอีกแล้ว ทิดโย คนซื่อเซ่นะครับ ก็ฉากนี้ก็ไม่เห็นหน้าอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะโชว์หน้าตาอันหล่อเหลาของทิดโยสักปานใดนะครับ ว้าวหลายอย่าให้ โอ้ย ขี้โม้ ขี้โม้นะ อย่าไปเชื่อทิดโยครับ หน้าตาอย่างผมนี่ ถ้าผมหล่อนี่ โห ไม่มีคนขี้เหร่แล้วในโลกนี้นะ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น หยอกหยอกหยอก มาครับ มาครับ มากินข้าวกับผมนะครับ มา มื้อนี้เราก็กินง่ายๆ นะครับ ประหยัด ประหยัด งบประหยัดนะครับ ไข่ก็ทอดมาเอง ไข่ต้มก็ต้มมาเองนะครับ วันนี้เราก็มีมาซื้อน้ำพริกกับนมนะครับ ข้าวเราก็หุงมาเองนะครับ เพื่อประหยัดครับ เพื่ออนาคตครับ เพื่ออนาคตนะครับเนาะ ก็วันข้างหน้าเราก็หวังว่าอยากจะมีเงิน มีทอง มีรถ มีอะไรก็ขี่กับเขามั่งนะ มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน มีอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็เลยต้องกินประหยัดประหยัด อดอดอดออมนะครับ <laughs> ฉากนี้นะครับ ฉากนี้กินแบบอดอดประหยัดมัธยัสถ์นะครับ และฉากกินดีก็กินเยอะเหลือเกินแล้วนะครับนะ โอ้โห รู้สึกว่าขี้ปุ๋มจะออกนะครับ ไขมันจะยื่นและพุงป่องนะครับ ยื่นเนี่ย น้ำหนักก็ขึ้นนะครับนะ ก็เลยต้องไปลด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 ลงหน่อยหน่อยหน่อยนะครับ โอ้โห ลิ้นพัน อุ้ย หิวข้าวแล้วครับ อื้อหือ น้ำลายไหลแตกโจ๊ะโจ๊ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วพ่อแม่น้อง มาเด้อ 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 มากินข้าวกับผม นี่ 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 โอ้ น้ำพริกครับ วันนี้ที่จริงว่าจะหาน้ำพริกน้ำปลาก็ไม่มีนะครับเนาะ โอ้ มีแต่น้ำพริกปลาย่าง เอาอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับเนาะ เขาทำมาแล้วเนาะ โอ้ เราก็แผ่เมตตาไปนะ โอ้ นะครับ กินเข้าไปก็ อิทังเม ญาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย นะครับเนาะ โอ้ย ข้าพเจ้าขอขอบคุณที่เจ้าสละเลือดเนื้อ เพื่อให้ตัวข้าพเจ้ามีชีวิตรอดเนาะ โอ้ นะครับ แล้วก็สัพเพสัตตาก็ว่ากันไปนะครับเนาะ บุญไม่สร้างกรรมใดเนี่ยนะ บาดก็จะมีหวังจะมีได้เขาได้ไงเนาะ โอ้ย พูดเล่นนะ มา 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 ธรรมะธัมโมอีกแล้วนะครับ ว้าว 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 น้ำลายมาไหล อย่าให้จะบูใจหิตัน หิวข้าวนะครับ มา มาครับแม่น้อง มาจด จด จด จดข้าวกับผมเนอะ เนาะ เนี่ย มีไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ต้ม เป็นจานเลย เป็นหน่วยๆ เลย อุ้ย ว้าวแล้วก็น้ำลายหก จด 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 จดเลยนะ ไม่ไหวแล้วครับ มาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทิดโยคนซื่อเซอร์ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ